ขอทักทายคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ เรากลับมาพบกันอีกครั้งในรายการฝอยทอง by ARR Gold Trading วันนี้วันที่ สอง มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า พบกับผมชวนายคพัฒนกุล ผู้แนะนำการลงทุนจาก ARR และในวันนี้ก็เป็น episode ที่ สามร้อยเจ็ดสิบ ของเราแล้วนะครับ และเช่นเคยครับ เรื่องแรกที่เราจะมาฝอยกันก็คือการเคลื่อนไหวของราคาทองคำแท่งหรือ Gold Spot นะครับซึ่งวันนี้ราคาทองคำก็ดีดตัวขึ้นมาได้แรงพอสมควรนะครับ ขึ้นมาประมาณ สิบ กว่าเหรียญได้นะครับ หลังจากที่ลงไปทดสอบแนวรับบริเวณ หนึ่งแปดสามศูนย์ แต่ว่าในภาพรวมแล้วเนี่ย กราฟมันก็ยังอยู่ในกรอบการเคลื่อนที่ของแนวโน้มขาลงอยู่นะครับ ดังนั้นก็ต้องระมัดระวังแรงขายทำกำไรนะครับ เมื่อราคามันขึ้นมาถึงกรอบด้านบน ซึ่งถ้าตีเส้นลงมาเนี่ย มันก็จะมาชนกับแนวต้านประมาณ หนึ่งแปดห้าห้า พอดีนะครับดังนั้นนักลงทุนเนี่ยก็ถ้าคิดจะเก็งกำไรนะ ก็แบ่งเงินนะครับ บางส่วนแล้วก็มารอซื้อตามแนวรับในกรอบแนวโน้มนี้นะครับ เพื่อเก็งกำไรระยะสั้นเท่านั้นนะครับ แล้วก็ขายออกเมื่อราคามันดีดตัวขึ้นมาใกล้แนวต้าน ส่วนนักลงทุนที่อยากจะเล่นตามแนวโน้มเนี่ยแนะนำว่าให้รอก่อนนะครับ หรือไม่ก็ทยอยนะครับ ซื้อสะสมตามแนวรับได้นะครับ เพื่อที่เวลามันดีขึ้นมาเนี่ยจะได้ขายทำกำไรออกไปเช่นเดียวกันครับ สำหรับประเด็นข่าวนะครับ เมื่อคืนนี้ก็มีเหตุค่อนข้างวุ่นวายนะครับ เมื่อสหรัฐเนี่ยเขาเปลี่ยนใจส่งขีปนาวุธให้ยูเครนนะครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้เขาบอกเขาจะไม่ส่งให้ นั่นก็เลยทำให้สงครามในยุโรปนะครับ มีโอกาสที่จะยืดเยื้อต่อไปอีกนะครับ และถ้ามันเป็นอย่างนั้นต่อไปเนี่ย ก็หมายความว่าเงินเฟ้อน่าจะยังอยู่ในระดับสูงต่อไปนะครับ เนื่องจากว่าหลายๆประเทศไม่สามารถนำเข้าวัตถุดิบจากยูเครนหรือว่ารัสเซียได้นั่นเองครับซึ่งทำให้ราคาทองคำเนี่ยน่าจะได้รับแรงหนุนต่อไปอีกนานเลยนะครับ จนกว่าสงครามจะยุติ แต่ในขณะเดียวกันครับ ทางฟากธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดเนี่ยเขาก็มีท่าทีที่ค่อนข้างจะแข็งกร้าวนะครับ ว่าเขาพร้อมที่จะขึ้นดอกเบี้ยแบบไม่อั้นเลย จนกว่าจะคุมอัตราเงินเฟ้อในประเทศให้ลงมาอยู่ในระดับที่เหมาะสมได้ ซึ่งก็จะเป็นประเด็นกดดันนะครับ ให้ราคาทองคำเนี่ยขึ้นไปทีไรก็จะโดนเรื่องดอกเบี้ยเนี่ย take profit ลงมาตลอดเลยดังนั้นทองคำก็มีแนวโน้มที่จะผันผวนต่อเนื่องไปอย่างนี้ครับ จนกว่าจะถึงอย่างน้อยก็กลางเดือนนี้แหละครับ ที่ทางธนาคารกลางสหรัฐเขาจะมีประชุมกัน แล้วก็จะประกาศเรื่องการขึ้นดอกเบี้ยอีกครั้งหนึ่งนั่นเองครับ ซึ่งก็ต้องไปลุ้นกันว่าเขาจะขึ้นเท่าไหร่นะครับ นั่นก็เลยทำให้ราคาทองคำน่าจะต้องเล่นสั้นอย่างนี้ต่อไปอีกระยะหนึ่งนะครับ สำหรับราคาทองคำแท่งในประเทศไทยวันนี้อาจจะปรับตัวขึ้นน้อยกว่าในตลาดโลกนะครับ เนื่องจากว่าเงินบาทที่อ่อนค่าลง <coughs> ส่วน ARR เราในวันนี้เราให้แนวต้านไว้ที่ หนึ่งแปดห้าห้า ถึง หนึ่งแปดหกห้า แนวรับที่ หนึ่งแปดสี่ศูนย์ ถึง หนึ่งแปดสามศูนย์ Stop Loss เมื่อหลุด หนึ่งแปดสองศูนย์ ครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวของฝอยทองที่อยากจะฝากให้กับท่านผู้ฟังที่มีความสนใจในตลาดทองคำได้มาติดตามกันนะครับ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบโมงเช้า สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนแล้วมาพบกันได้ใหม่ใน episode หน้ากับฝอยทอง by ARR สวัสดีครับ